เงินช่วยเหลือ 31 กรกฎาคมนี้ได้รับเงินแน่นอนเป็นกลุ่มไหนยังไงนะคะ ดูคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตเงินช่วยเหลือกันบ้างค่ะ หลังจากที่สถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างเครียดนะคะ ทุกคนเงินช่วยเหลือก็มีข่าวสารมาเพิ่มเติมให้ค่ะ ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการติดตามความคืบหน้านะคะ เรื่องมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ฤดูการผลิตปี 2567/68 นะคะ โดยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะคะ ก็ได้แจ้งให้จัดส่งเลขบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสของเกษตรกรชาวไร่อ้อยคู่สัญญาที่มีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือนะคะ พร้อมทั้งข้อมูลพื้นที่ปลูกอ้อย ฤดูกาลปี 2567/68 และคาดการณ์ฤดูการผลิตปี 67/68 ซึ่งมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยนี้นะคะกำหนดจ่ายเงินช่วยเหลือรอบที่ 1 ในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ค่ะสำหรับเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่มีสิทธิ์ได้รับเงิน ที่มีเลขบัญชีธกสถูกต้องพร้อมรับการโอนเงิน และต้องดำเนินการเพิ่มเติมจำนวนทั้งหมดที่จะโอนเนี่ย 120,000 รายด้วยกันนะคะ ดังนั้นไปเช็คตัวเองด้วยนะคะว่าเราดำเนินการตามเกณฑ์ตามเงื่อนไขเสร็จเรียบร้อยหรือยังนะคะ โดยชาวไร่อ้อยเนี่ยจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนให้ครบดังนี้นะคะ 1 ค่ะทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ เมื่อโหลดแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปได้เลยก็คือนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนนะคะ โดยเสียบเข้าที่เครื่องอ่านข้อมูลที่โรงงานน้ำตาล หรือเขตที่ประสานงานในพื้นที่ค่ะ 3 นะคะ ลงทะเบียนผ่าน www iIndustry นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะสามารถทำได้เลยค่ะ ก็เป็นการสมัครเป็นสมาชิกของกระทรวงอุตสาหกรรม 4 นะคะ ก็รอเช็คยอดเงินโอนผ่านเข้าในระบบแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ ชาวไร่อ้อยที่ไม่ได้รับเงินเนี่ยก็จะต้องรอรอบต่อไปนะคะ หรืออาจจะมีข้อผิดพลาดของเลขบัญชี หรือการลงทะเบียนก็ให้ติดต่อโรงงานน้ำตาลที่เป็นคู่สัญญาในการส่งอ้อยได้เลยนะคะใครที่เป็นชาวไร่อ้อยอยู่บ้าง อยู่จังหวัดไหนยังไงดำเนินการเสร็จเรียบร้อยหรือยังนะคะ ก็มาแชร์ให้เพื่อนๆกันได้ ใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ยังไม่ได้ดำเนินการเนี่ยก็รีบดำเนินการนะ รอบแรก 31 กรกฎาคมนี้ค่ะสำหรับเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยนะคะ คลิปนี้อัปเดตให้แล้ว ติดตามข่าวสารอะไรกันอยู่บ้างอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ